งานวิ่งเดือนตุลาคมนี้
มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนทุกคนอยู่กับ Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ อ้อย Sasi นะคะ
ครับตีใหญ่ไฟกระพริบ
นะคะวันนี้เราใส่เสื้อรุ่นใหม่นะคะ Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใครยังไม่มีนะซื้อหาได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็นำเงินไปบริจาคให้กับคนตาบอดและโรงเรียนเด็กพิเศษด้วยค่ะ ทั้งหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายโอเค
ติดต่อ Facebook ตีใหญ่นะครับเสื้อตัวนี้ครับ
ค่ะ
เดือนตุลาคมมีกี่สัปดาห์คุณทราบไหมครับ
สี่สัปดาห์ค่ะ
โอ้เก่งมาก
ค่ะมีงานอะไรน่าสนใจคะคุณตีใหญ่คะ
ห้าตุลาคมแนะนำเป็นงาน
ค่ะ
Toyota Union Run เพื่อการกุศลนะครับ
โอ้งานนี้เพื่อการกุศลของสหภาพยูเนียนของโตโยต้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นว่าจัดสถานที่จัดนี่สวยงามเลยด้วยนะจัดที่บางปู
สถานตากอากาศบางปูสมุทรสมุทรปราการนะครับซึ่งเป็นบริเวณสามารถไปเยี่ยมชมแล้วก็ชมทัศนียภาพอันสวยงามของบางปูเนาะ
อืม ค่ะ อืม อันนี้เนี่ยมีรายละเอียดราคาเท่าไหร่คะ
มีวิ่งทั้งหมดสองระยะครับ สิบ กิโลกับ ห้า กิโล ราคา ห้าร้อย และ หกร้อย บาท และ
อ๋อ
วี ไอ พี หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แสดงว่าห้ากิโลก็ห้าร้อย สิบกิโลก็หกร้อยบาทใช่ไหมคะ
วี ไอ พี ก็ หนึ่งพันห้าร้อย
แล้วไปเพจพันห้าร้อยบาทค่ะ
วีไอ พี จะมีแจ็คเก็ตให้แถมหนึ่งตัว
โอ้โห พันห้าร้อยมีแจ็คเก็ตด้วยนะคะและงานนี้นะคะก็มีถ้วยรางวัลและเงินรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นการแข่งขันระยะ สิบ กิโลเท่านั้นนะครับ ห้ากิโลไม่มีการแข่งขัน
ค่ะ
สิบกิโลก็จะแบ่งเป็นชายและหญิงเนี่ยประมาณ
อืม
สิบ ปีนะครับ ยกเว้นรุ่นเด็กนะครับ ต่ำกว่า สิบห้า ปี แล้วก็ สิบหก ปีถึง ยี่สิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็ สามสิบ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบ ปีขึ้นไป และมีประเภทแฟนตาซีด้วยนะครับ
อืม ค่ะไปกันได้
แต่สำหรับหญิงผู้หญิงเนี่ยจะมีแค่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป
ค่ะแล้วเงินรางวัลล่ะคะ
เงินรางวัลโอ้ สิบ เค อย่างเดียวนะครับ ห้า ลำดับ โอ อ ไทย โอ อ ชายและหญิงนะครับ ห้า ลำดับ ห้าพัน สี่พัน สามพัน สองพัน และ หนึ่งพัน บาท ขอเพิ่มเติมนิดนึงเขาบอกว่ารางวัล
ค่ะ
โอ อ และเงินรางวัล โอ อ เนี่ยสำหรับคนไทยเท่านั้น
อืมก็ดีนะคะ
ดีครับ
ดีมากเลยนะคะ
สำหรับขาแรงคนไทยต้องไปงานนี้นะครับ และได้ทำบุญร่วมกันด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ขอขอย้ำอีกทีนะเป็นการวิ่งของสหภาพแรงงานโตโยต้าค่ะอาทิตย์ถัดไปก็คืออาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมมีงานอะไรที่น่าสนใจคะ
ได้แก่งานแปลงยาว superhalf marathon สองพันยี่สิบห้า ครับ
ทำไมถึงน่าสนใจคะคุณตีใหญ่
แปลงยาวเป็นปีแรกที่มีจัดระยะ สามสิบสาม เค
โอ้โห
เป็นระยะที่ไกลที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรา
เราจำได้ว่า สอง ปีที่เราไปมาวิ่งระยะสูงสุดก็แค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเนาะแต่ตอนนี้เขามี
ใช่ครับ
สามสิบสาม กิโลด้วย โอ้โห ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นการวิ่งก่อนงานบางแสนใช่ไหมคะคุณเพราะบางแสนจะจัดอีกเดือนถัดไปก็คือพฤศจิกายน
ใช่ครับ ลองรัน
ค่ะ
สำหรับก่อนที่จะไปฟูลมาราธอนที่บางแสน สี่สิบสองตอนนี้ค่าสมัคร
อืม
สามสิบสาม โลอยู่ที่ เก้าร้อย บาท ยี่สิบเอ็ด โล แปดร้อย สิบ กิโล หกร้อยห้าสิบ ห้า กิโล ห้าร้อย มี สี่ ระยะ
ค่ะ
และ วี ไอ พี หนึ่งพันสองร้อย บาท
มีเสื้อ finisher ด้วยเนาะ
ใช่ finisher สำหรับ สามสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ก็จะมีสองระยะที่มีเสื้อ finisher นะคะ เส้นทางก็เป็นธรรมชาติ เพราะว่าอยู่ในอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เราไปเราเคยไปทำคลิปมา ยี่สิบเอ็ด เค เนี่ย เขาสามารถไปดูรายละเอียดได้นะคะ
ก็
รางวัล รางวัลนี้เขามีถ้วยรางวัลยังไงบ้างคะ
ก็แบ่งเป็นรุ่นอายุประมาณ สิบ ปีนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
สามสิบสาม เนี่ยเริ่มจากต่ำกว่า ยี่สิบเก้า สามสิบสาม เก้า สี่สิบสี่ เก้า ห้าสิบห้า เก้า และ หกสิบ ปีขึ้นไป ทั้งชายและหญิงนะครับ ส่วน ยี่สิบเอ็ด โลก็เหมือนกับ สามสิบสาม สิบ กิโลก็จะมีรุ่นอายุ เจ็ดสิบ อัพด้วยนะครับเพิ่มเติม
ค่ะ การสมัครสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ regis dot run ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เสิร์ชคำว่าแปลงยาว เอ่อ สามสิบสาม Super Half นะครับ เขาก็จะขึ้นมา จะขึ้นมาว่าเป็นการสมัครผ่าน regis dot run นะครับ
ค่ะ ก็สามารถงานอาทิตย์นี้นะคะ ก็มีอีกงานหนึ่งซึ่งน่าสนใจแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในประเทศ มันเป็นต่างประเทศ
ครับ ก็คืองาน World Major ได้แก่งาน ชิคาโกมาราธอน
โอ้โห หลายๆท่านนะคะ ก็ตอนนี้ก็คงจะเตรียมตัวกันแล้วเนาะเพื่อจะไปที่ชิคาโกมาราธอน
ครับ
และเราสองคนก็ได้มีโอกาส
ได้ไปมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ
ใช่เป็นปีที่คิปตุม เควินคิปตุมทำลายสถิติโลก
สถิติโลก
แต่ตอนนี้ไม่
และยัง และยังเป็นสถิติโลกอยู่นะครับเควินคิปตุมทำลายปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ที่ชิคาโกมาราธอน
ใช่
ถือว่าเป็นสนามที่วิ่งง่ายนะครับ อากาศดี
ค่ะ
ดีจนถึงหนาวเลย
หนาวมาก
หนาวมาก
แล้วก็เป็น เป็นปีที่เราไป สองพันยี่สิบสาม เนาะซึ่งปีนั้นเนี่ย
ครับ
ชิคาโกมาราธอนเป็นสนามที่ดีที่สุดในโลกที่เขาโหวตมา
ใช่ครับ ครับ
นะคะ เขา เขาโหวตมานะคะ ซึ่งเราก็ไปเราก็รู้สึกสัมผัสได้ว่าตลอดเส้นทาง สี่สิบสอง กิโลเนี่ย มีคนเชียร์ตลอดเส้นทาง
ครับ
สามารถไปชมบรรยากาศได้
ครับแล้ว
ในคลิปของเราเนาะ
แล้วถ้าใคร ใครอยากจะสมัครนะครับ ก็ไม่ทันแล้วนะครับ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> แต่ก็คือต้องเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ อย่างน้อย
ค่ะ
แปด เดือนถึง สิบ เดือนนะครับ เพราะว่าการส- สมัครระดับ เอ่อ World Major เนี่ย มีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ เอ่อ วิธีการในการได้มาเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างยากนะครับ แต่ แต่วิธีที่ common ที่สุดและถูกที่สุดก็คือ ลอตโต้
ลอตโต้
ซึ่งคุณศศิได้ลอตโต้เมื่อ สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
ส่วนผมไม่ได้นะครับ ก็ใช้สิทธิ์ในการ เอ่อ ใช้เงินแก้ปัญหา
นิดนึง
ก็คือซื้อแพ็กเกจเป็นโรงเป็นโรงที่พักพร้อมตั๋ววิ่งนะครับประมาณสี่หมื่น
ค่ะ อืม
บาทนะครับแต่สังคุณสัตย์ศรีเนี่ยซื้อเอ่อได้ลอตโต้ก็จ่ายค่าตั๋ววิ่งประมาณ แปดพัน บาท ก็ไม่แพงนะครับถือว่าถูกสุดแล้วแปดพัน
ใช่ แปดพันเองเหรอ น่าประมาณประมาณหมื่นป่ะ
แปดพัน เอง
แปดพันเองค่ะอ๋อ
อาจจะไม่ถึงด้วย
ผู้สนับสนุนอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่รู้ค่ะ แต่จริงๆ ถ้าใครมีคำถามเนาะเกี่ยวกับ World Major ใครอยากไปหรือว่าใครอยากจะมีอยากข้อมูล ถามเราได้เวลาเจอเราก็ถามเราได้เลยนะคะถามแล้วก็เขียนมาถามก็ได้ถ้าไม่เจอตัวเนาะ
ครับ แล้วก็อันหนึงก็เอ่อมีนักวิ่งที่เตรียมจะไปก็เราก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าเอ่อมีสองสามเรื่องที่ควรจะต้องเตรียมเตรียมก็คือว่ามันจะหนาว ฉะนั้นควรจะใส่เสื้อสองชั้น
นอกจากคือคือนอกจากหนาวแล้วเขาเป็นเมืองของอะไร Windy City ใช่ไหมคะมันจะมีลมดังนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเย็น
Windy Windy ใช่ครับ ครับ
มาก
แล้วก็คุณศาสีก็ต้องพกถุงมือไปด้วย เพราะว่าอาจจะมีอาการชาเหน็บชาเกิดขึ้นที่บริเวณมือ
บวมด้วย
ครับ เพราะว่าการการที่เราไปวิ่งที่เอ่อ
ปีนั้นบวม
World Major เนี่ยเราจะต้องรอประมาณสองชั่วโมงนะ
ค่ะ
ก่อนปล่อยตัวเนี่ยแล้วอากาศอุณหภูมิเจ็ดองศา
ใช่ ใช่
เจ็ดองศา หนาวมาก
เราต้องรอนานเพราะว่าคนเยอะมากห้าหมื่นคนดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีพี่
ครับ ครับ ใช้เวลา
มีใช้เวลากว่าจะออกทีละบล็อกทีละบล็อกนานมากเหมือนกันค่ะ
ก็สำหรับ World Major สมควรที่เอ่อถ้าใครมีโอกาสนะครับ ลองไปสักครั้งแล้วติดใจทุกคน
ค่ะก็อาทิตย์ที่ สิบเก้า นะคะ ตุลาคมมีงานอะไรที่น่าสนใจคะคุณติใหญ่
ก็แนะนำเป็น Garmin Run Asia Series สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ซึ่งกามินนะคะเขาก็เป็นเอเชียซีรีส์เขาก็มีหลายประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ประเทศมาเลเซียฮ่องกง ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์นะคะก็คราวนี้จัดที่ประเทศไทยเนาะที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ
ครับผม
รายละเอียดค่าสมัครเท่าไหร่คะ
ก็มีสองระยะนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเนี่ยที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แล้วก็ สิบ กิโลที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วส่วน ยี่สิบเอ็ด โลเนี่ยมีเสื้อ finisher ให้นะครับ
อืมเขารับสมัครกี่พันคนนะคะ เมื่อกี้เห็นคุณดูแวบๆ
สามพันห้าร้อย คนสำหรับ สองพัน เอ่อ ยี่สิบเอ็ด โล สิบ กิโลเนี่ย สามพัน คน
การปล่อยตัว ยี่สิบเอ็ด โลนะคะ ก็ปล่อยที่ตีสี่ ส่วน สิบ กิโลปล่อยตัวที่ตีสี่ครึ่งค่ะ เราเคยไปวิ่งมาอยู่ครั้งหนึ่งก็เส้นทางก็จะมีออกไปทางด้านหลังของอินโดสเตนหัวหมาก แล้วก็จะเป็นเส้นทางเดียวกับค่ะอะไรนะคะ
โพคาริรัน
โพคาริลาน ซึ่งก็จะมีลงสะพานลงอุโมงค์นะคะ แล้วก็ขึ้นสะพานแล้วก็ลงอุโมงค์บ้าง ใครจะไปก็ต้องซ้อมสะพานกันบ้างนะคะ ซ้อมขึ้นลงสะพานกันบ้างนะคะ งานนี้มีเงินรางวัลไหมคะเนี่ย
โอ้แน่นอนครับ เงินรางวัลเอ่อเยอะด้วยนะครับ ก็มีเอ่อรางวัลที่หนึ่งได้สิบ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันและห้าพันหนึ่งสองสามนะครับ ทั้งชายและหญิง
อืม
ยี่สิบเอ็ด กิโล
ค่ะ
ส่วนชายและหญิง สิบ กิโลเนี่ยได้ ห้าพัน สามพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย และทั้ง หนึ่ง สอง สาม จะได้นาฬิกากามินหนึ่งเรือน
โอ้
นอกจากนั้นยังมีสำหรับ Best of Thai ยี่สิบเอ็ด โลกับ Best of Thai สิบ กิโลหนึ่ง
โอ
รางวัล้นะครับ ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท นาฬิกาหนึ่งเรือน ยี่สิบเอ็ด โล เงิน ห้าพัน บาท นาฬิกาหนึ่งเรือน สิบ กิโล
โอ้ยคุณอยากได้นาฬิกาน่ะ
อืม ไปเอาดิ <laughs> ไปซื้อเอา
ซื้อ <laughs> ซื้อเอาซื้อเอาทรงจะง่ายกว่าสำหรับเรานะคะ
<laughs> ไปซื้อเอา ครับ
และเราสามารถสมัครกันได้ที่ Checklist ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ .com
ที่ checklist dot com หรือเข้าไปที่เอ่อ Facebook นะคะ Garmin Thailand ป่ะ
เดี๋ยวนะครับ Age Group ก็ยังมี
อ่ะเหรอ
Age Group มีสามรางวัลนะครับ
อ่าโอเค
ที่หนึ่ง สอง สาม มีแค่สามรางวัลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มอายุก็จะประมาณสิบปีนะครับ
ค่ะ
แต่มีแค่ห้าสิบบวกนะครับ สำหรับคนที่อายุหกสิบก็ต้องไปแข่งกับรุ่นห้าสิบนะครับก็อาจจะยากนิดนึง
แข่ง อืมโอเค อย่างนี้แล้วในอาทิตย์นี้นะคะ เราก็มีอีกอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ต่างจังหวัดและบรรยากาศดีๆ ที่ไหนคะ
นครนายกขุนด่านมาราธอน
อืม โอ้โห
สองพันยี่สิบห้า
เขามีระยะอะไรบ้างและราคาเท่าไหร่คะ
ครับ ก็มีทั้งหมดสี่ระยะนะครับก็
ค่ะ
สี่สิบสอง กิโลราคา หนึ่งพัน บาท ยี่สิบเอ็ด กิโลราคา แปดร้อย บาท
อืม
สิบ กิโล เจ็ดร้อย บาทห้ากิโล
อือฮึ
ห้าร้อย บาท
ค่ะ ที่ที่ขุนด่านนี่ที่เคยไปวิ่งเนี่ย ก็คือจะขึ้นไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แล้วก็จะวิ่งเลาะซอกซอยไปที่เหมือนเป็นทิวเขาเนาะบรรยากาศดีเนาะก็สามารถอุ้ยตอนนั้นเรายังไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอเนาะเรายังไม่ได้ตอนนั้นยังไม่เรายังไม่ได้ถ่ายทำตอนนั้นไปวิ่งสามสิบสองกิโลค่ะคุณตีใหญ่คะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวจะบอกเพิ่มเติมนิดนึงว่า เอ่อ ความชัน สี่สิบสอง เนี่ย สี่ร้อย นะครับ บวกลบ ก็คือเขาจะขึ้นสันเขื่อน แล้วก็ลงสันเขื่อนแล้วก็มันก็เป็นคล้ายๆเป็นเขาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ เขา เออเราเกิดเราที่เราไปเนาะ
แล้วก็
ขึ้นลงขึ้นลง
ตี ตีสามครึ่งนะครับ สำหรับฟูลมาราธอน
ค่ะ
ตีห้าสำหรับ
อืม
ยี่สิบเอ็ด โล ส่วนตีห้าเนี่ยความชันประมาณ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
โอ้
ไอ้ ไอ้ ยี่สิบเอ็ด โลนะครับ สามร้อยเก้าสิบ สิบ กิโลห้าตีห้าครึ่ง แล้วก็ ห้า กิโลตีห้าสี่สิบห้า
อืมก็ถือว่าความชันค่อนข้างเยอะ
มีเงินรางวัลด้วยนะคร
อั่า
บ รางวัล overall เนี่ยก็จะมี เอ่อ เงินรางวัลนะครับ สำหรับ หนึ่งถึงสาม สี่สิบสอง กิโลเนี่ย หกพัน สี่พัน สามพัน ยี่สิบเอ็ด โลเนี่ย สี่พัน สามพัน สองพัน แล้วก็ สิบ โล สามพัน สองพัน หนึ่งพัน บาทนะครับ
อ
แล้วก็ส่วนถ้วยรุ่นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นรุ่นอายุประมาณ
ืม
สิบ ปี สิบแปดถึงยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบถึงสามสิบเก้า สี่สิบสี่ เก้า ห้าสิบห้า เก้า แล้ว หกสิบ ปีขึ้นไป
อ๋อ
ส่วน สิบ เอ่อ สิบ กิโลและ ยี่สิบเอ็ด กิโลก็จะคล้ายๆกันนะครับ แข่งก็จะมีแค่ หกสิบ ปีขึ้นไป
อันนี้ก็คือรางวัล
สำหรับห้ากิโลไม่มีการแข่งขันนะครับสมัครได้ที่
ค่ะ
รันดีดี ดอท คอม
ค่ะ
ลองเสิร์ชไปว่าเขื่อนขุนด่านมาราธอนจังหวัดนครนายก
ก็จะเจอ
ก็จะขึ้นมาที่ รันดีดี ดอท คอม
ค่ะนี่ก็เป็นงานที่น่าสนใจอีกหนึ่งงานนะคะ และในอาทิตย์นี้นะคะก็มีอีกหนึ่งงานที่ทางเหนือที่น่าสนใจนะคะ อากาศดีด้วยที่ไหนคะคุณตีใหญ่คะ
ได้แก่แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอน
มีกี่ระยะและค่าสมัครเท่าไหร่คะ
ก็มีทั้งหมด สาม ระยะนะครับ ฮาล์ฟมาราธอนที่ เก้าร้อย บาท สิบ กิโลที่ หกร้อย ห้า กิโลที่ ห้าร้อย สมัครได้ที่ไทยรันนะครับ
แล้วงานนี้นะคะได้ยินว่าเขาวิ่งในบรรยากาศอากาศที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีเงินรางวัล
แน่นอนครับ
ทั้งสามระยะเลย
เออ
เออ
ก็มีถ้วยรางวัล ห้า ห้าถ้วยนะครับ แต่เงินรางวัลเฉพาะ หนึ่งถึงสาม นะครับ ได้แก่ที่ หนึ่ง หนึ่งหมื่น แปดพัน หกพัน บาท ระยะฮาล์ฟมาราธอน สิบ กิโล ห้าพัน สี่พัน สามพัน ห้า กิโล ห้าพัน สี่พัน สามพัน ห้า กิโลกับ สิบ กิโล ได้เงินเท่ากัน
โอ้โห อย่างนี้มีห้ากิโลนี่มีวิ่งกันนะโหน่าน่าน่าจะดุเดือดน่าดูเลยนะคะ
หูตุ่มแน่ ดู
และสำหรับถ้วยปกติก็มีใช่ไหมคะ
ถ้วยปกติเนี่ยใน ห้า กิโลเนี่ยไม่มีถ้วยรุ่นนะครับ
ค่ะ
มีแต่ถ้วย overall ห้ารางวัล
อ่า
แล้วก็ สิบ กิโลเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสี่ ก็จะแบ่งประมาณ
แบ่งห้า
ห้าปี แล้วก็มีรุ่น เจ็ดสิบ บวก
อื
ส่วน ยี่สิบเอ็ด
ม
โลเนี่ยเริ่มต้นจาก สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ แล้วก็แบ่งไปเป็น ห้า ปี
เขามีหมอนท็อปร้อยเป็นน้องดอกทานตะวันด้วยนะคะ
ท่าน ตะวันน่ารักสวยงาม
น่ารักดีค่ะ
ท็อปร้อยเนี่ยมีทั้งสิบ
อ้าว
โลก็มีนะ
อ้าวเหรอ
ยี่สิบเอ็ด โลก็มี สิบโลก็มี
โอ้
มีทั้งสองอันเลย
วิน่าไปเนาะงานนี้จริงๆอยากไปมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปสักทีเนาะเดี๋ยวคงมีสักปีที่เราคงจะมีโอกาสได้ไปนะคะ
อืม
แล้วก็มีหมอนท็อปร้อยด้วยอยากไปชิงหมอนท็อปร้อยด้วยนะคะ สมัครได้ที่ไหนคะ
ไทยรันครับ ไทยรัน ดอท คอม
สามารถ search ได้ว่าแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนเนาะ
ครับผม
แล้วก็สมัครได้ที่ไทยแลนด์ก็เป็นอีกงานที่น่าสนใจ
น่าสนใจ
มากเลยค่ะและก็มาถึงสัปดาห์สุดท้ายนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ เรามี
เดี๋ยวก่อน
อะไร
มันมี ยี่สิบห้า ก่อนนะ
อะไรอะ ยี่สิบห้า คุณงานอะไร
พัทยาบิกินี่รัน สองพันยี่สิบห้า
คุณคะ ไปดูใหม่ค่ะ เขาเลื่อนแล้วค่ะคุณ
อ้าว เลื่อนแล้วเหรอ ทำไมไม่รู้เลย
เขาเลื่อนไปเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วค่ะเขาเลื่อนเพื่อคุณโดยเฉพาะเพราะว่าคุณจะไปงานนครพนม
อ๋อเหรอ นี่นะครับ ตีใหญ่ตั้งหน้าตั้งตาคอยจะไปนครพนม
เออ แต่ว่ามีบิกินี่ใช่ไหม
ใช่ บิกินี่มาขัดจังหวะกะว่าจะไม่ได้ไปบิกินี่แล้ว
กะว่าอดแล้ว อืมเขาเลื่อนสำหรับคุณโดยเฉพาะตอนนี้บิกินี่เขาเลื่อนไปเป็นห้นึ่งพฤศจิกาแล้วนะคะ
โอ ดีมากเลยเขาตั้งใจ
ก็ไปงานไปงานนครพนมได้อะ
แสดงว่าบิกินี่ขาดตีใหญ่ไม่ได้
ทีนี้ ไม่ได้ เดี๋ยวคุณจะได้ไปแน่ค่ะหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงงานที่น่าสนใจในวันที่ยี่สิบหกได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ก็คือ Scenic Half Marathon นครพนมนะครับ เป็นงานครั้งแรก
ที่จัดที่นครพนมและมี slow โม
มาราธอน
slow marathon งงไหมคะ
slow marathon
เอางี้ดีกว่าเขามีราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟัง
โอเค ยี่สิบเอ็ด กิโลก็ราคา เก้าร้อยห้าสิบ มีเสื้อ
ค่ะ
finisher ด้วยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
สิบ กิโลเนี่ย เจ็ดร้อย บาทนะครับ
อื
ก็เริ่มปล่อยตัวน่าจะประมาณตีห้านะครับ
ม
เพราะว่าที่นู่นเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็น
ค่ะนครพนม
ไม่ไม่ค่อยร้อนนะครับ
อากาศเย็นแล้วก็ริมริมแม่น้ำโขงด้วย จะเป็น
แล้วเวลาคุณสมัคร ยี่สิบเอ็ด โลเนี่ยเขาจะมีประเภทให้เลือกก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลธรรมดากับ ยี่สิบเอ็ด กิโล slow marathon
อ๋อ เอ๊ะยี่สิบเอ็ดกิโลธรรมดา
หนึ่งพัน คน
หนึ่งพันคนปล่อยตัวตีห้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดกิโล slow
ก็ตีห้าเหมือนกัน แต่ห้ารับแค่ ห้าร้อย คน
อืม แล้ว slow นี้หมายถึงว่าจะต้องเข้าเข้าเข้ายังไงเข้า
เงื่อนไขก็คือว่าห้ามเข้าก่อน สองชั่วโมงครึ่ง
ไม่งั้นคุณจะดี
เอ็น เอฟ คือคุณจะไม่จบ คุณจะ disqualify ดี
นี่
เอส คิว
คือ
disqualify คุณวิ่งเร็วเกินไป เขาจะไม่ให้คุณ <laughs> ให้ให้เหรียญคุณ
แล้วมี ดี เอ็น เอฟ ด้วย
ดี เอ็น เอฟ ก็คือถ้าหลัง ห้า ชั่วโมง ซึ่งไม่น่าจะเกิน
โอ้โหสิบโมงนะคะ ถ้าวิ่งขนาดนั้นแสบหมดแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไปวิ่ง คุณจะไปวิ่งแบบปกติ แล้วจะไปถ่ายมาเป็นไง
ใช่ครับ
ส่วนส่วนสัตว์สี่นะคะ จะไปวิ่งเป็นแบบ slow นะคะ
ทีม slow ทีม fast อยู่ทางนี้ครับตีใหญ่
fast fast
Fast and Furious
<laughs> อันนี้ slow motion อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูว่ามันเป็นยังไง มี สิบเค ด้วย
ใช่ครับ สิบ เค รับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังสมัครได้อยู่นะครับ คิดว่า
ใช่
งานนี้เป็นงานปีแรกนะครับ แล้วก็เป็นปีที่ทางซีนิกเนี่ยได้รวบทำรวบเพิ่มเหรียญเป็น หก สาม หนึ่ง ก็คือว่า หก สนาม สาม ปี หนึ่ง ซีรีส์
ค่ะ
และบางท่านก็สมัครแบบประเภทนี้ก็สามารถถ้าวิ่งครบแล้ว หก สนามก็จะได้รับเหรียญพรดลิงเมืองไทย
ใช
นะครับหก
่
สาม หนึ่ง ก็ค่อนข้างสวยงามมาก
ใช่
และตีใหญ่กับศศิก็จะไปได้รับเหรียญในงานด้วย
จีนูน เนื่องจากว่าเราสองคนอ่ะเป็นเป็น
วิ่งครบมาแล้ว
เอฟ ซี ด้วย เราก็เป็น เอฟ ซี ของซีนิกตั้งแต่เรายังไม่ได้ทำช่องเลย
ครับ
เราก็ไปของเขา ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะไปแบบเป็นปีแรกอยากเป็นเป็นผู้แบบโอ้โหเป็นปีแรกเลยนะคะ ก็ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันแบบ slow ก็ได้
ริม ริมฝั่งโขงนะครับวิ่ง
อืม
แล้วก็สำหรับแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะไปงานนี้ควรจะไปสัก สองสาม วันนะครับ แล้ววันเสาร์เนี่ยเขาจะมีการแข่งระยะ ห้า กิโล
อ่า
เป็นงาน
ค่ะ
คล้ายๆเป็นเดินข้ามฝั่งโขง
อ๋อ
ไทยลาวนะครับ ก็เป็นข้ามสะพานระยะสั้นๆ ก็อาจก็มีน่าจะมีการแข่งขันด้วย มีเงินรางวัลด้วยนะครับก็สามารถติดตามได้ในเพจ
ค่ะค่ะ
check check race dot com นะครับมี
ใช่
รับสมัครได้สมัครไปสองงานเลย
สองงานเลย เดี๋ยวนะคะ
ครับผม
แล้วงานของอันนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่งานนี้นิดนึงว่ามีเอ่อมีค่าค่าสมัครเรียบร้อยแล้ว มีเงินรางวัลไหมคะ
โอ้มีสิครับแน่นอนของซีนิกก็จะมีรางวัล overall มีเงินรางวัลมี
ค่ะ
สองหมื่น หมื่นห้า และ หนึ่งหมื่น
โอ้
บาท สามรางวัลนะครับ
โอ้ เยอะเลย
สำหรับ ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็ สิบ กิโลก็จะมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย และ ห้าพัน บาท
อืม
นอกจากนั้น overall ไทย ยี่สิบเอ็ด โลจะได้เพิ่มนะครับ หนึ่ หมื่น เจ็ดพันห้าร้อย และ ห้าพัน
หมายความว่าถ้าไม่มีถ้าถ้าคุณไม่มีต่างชาติมาออไทยคุณถ้าคุณสามารถที่จะวิ่งได้เก่งนะคะ
ก็จะได้เบิ้ล
คุณก็จะได้สองทั้ง overall ทั่วไปและ overall ไทยค่ะ และก็มี
แล้วมี
top ร้อยด้วยไหม
top ร้อยครับมีนะครับ
อืม top ร้อยค่ะ อุ้ย
ก็มีตุ๊กตา top ร้อยแน่นอน
แล้วเราวิ่ง slow เราจะไปได้ top ร้อยเหรอคุณตีใหญ่คะ
ไม่รู้สิ <laughs> เขาก็อาจจะให้ slow top ร้อยหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเราลองไปติดตามดูนะคะ
อืม
ว่ามันจะเป็นแบบไหนนี่ก็เราก็อยากจะรู้เหมือนกัน เราก็เลยคิดว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจไงคุณตีใหญ่
ครับ
ใครที่ไม่มีไปไหนนะคะ และอยากจะไปเที่ยวนะคะ ช่วงตุลาคมลูกปิดเทอมนะคะ ก็ไปได้นะคะ ที่
วิ่งริมฝั่งโขงนครพนม
ริมฝั่งโขงนะคะ ที่พักก็เยอะอยู่
และการวิ่ง slow เนี่ยก็น่าจะน่าสนใจนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีกฎกติกาแบบนี้วิ่ง slow มาราธอน
ใช่ และเขาจัดงานกันที่ลานแสงที่ท่าน้ำลานแสงสิงแก้วนะคะ หาที่พักจองที่พักในเมืองได้ค่ะ ไม่ไกลเขามีรถรับส่งนะคะ ก็อย่าลืมไปสมัครกันที่
Scenic เอ่อ Check Race Check Race และเจอพวกเราแน่นอน
ค่ะ โอ้อาทิตย์นี้ก็ยังมีอีกหนึ่งงานในเมืองหลวงของเรานะคะ ได้แก่งานอะไรคะ
ครับ ก็เป็นงาน Lazada Run Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ค่าสมัคร หกร้อย บาทนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม ระยะ ยี่สิบเอ็ด โล สิบ กิโล และ ห้า กิโลนะครับ
โอ้มีสามระยะเลย
ก็ยังสมัครได้จนถึง สิบสอง ตุลานะครับก็ search ไปคำว่า
อืม
Lazada Run Thailand ก็จะมีเว็บลิงก์เข้าไปให้เราสมัครได้
เสื้อเสื้อของเขาก็สวยด้วยนะคะ มีสีพาสเทลเป็นสีฟ้าและก็สีชมพูด้วยนะคะ แล้วเราเคยไปอยู่ปีหนึ่ง Lazada นะคะ
แจกเยอะเลย
ของแจกเยอะมากเลยค่ะ ที่อยากไปก็คือไปรับของแจก
ไปเล่นเกมแลกของแจก
<laughs> รับของแจก
ฟิกสู้ๆ ดูขาแรงกลุ่มหน้านะครับ
แจกแล้วเขามีเงินรางวัลหรือมีอะไรไหมคะ
โอ้ มีเงินรางวัลสำหรับ ยี่สิบเอ็ด โลสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ สิบ กิโลเนี่ย ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ของรางวัลมีค่อนข้างเยอะนะครับ ในงานแจกไม่อั้น
ค่ะ อืม งานจัดที่ไหนคะ
สะพานพระรามแปดนะครับ
อืมก็ที่สวนหลวงเนาะ
ใช่ครับ
สะพานพระรามแปดก็เป็นจุดที่ทุกคนก็ชอบที่จะไปกัน ซึ่งเราก็ถ้าเพื่อนๆไปตรงนั้นเราก็มีโรงแรมแนะตรงนั้นแนะนำที่เราเคยไปพักคือ
Royal City Hotel
ค่ะก็โรงแรมดีใช้ได้อาหารเช้าดีมากเลยนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจในเมืองหลวงเนาะใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะมีงานอื่นๆเนาะคุณตีใหญ่เนาะก็รบกวนให้ช่วยบอกเราเพิ่มเติมด้วย
ครับผม ครับ
เพราะว่ามันก็จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อน
คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยครับว่ามีงานนี้น่าไปที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยกันครับ
ๆค่ะ ได้ค่ะ ก็คลิปนี้ไปละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเดือนหน้าบิกินี่ เอ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> งานเดือนพฤศจิ
คอยติดตามเดือนพฤศจิกพฤศจิกานะครับ งานแรกก็คือบิกินี่รัน
ค่ะ ก็คลิปนี้ไปแล้ว
กระซิบกระซิบ
คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ และก็ subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันครับ สวัสดีครับ